โอเค เริ่มดีกว่ามะ22 นาทีแล้ว เราจะเริ่มเรื่องแรกกันกับกูเบ เป็นประสบการณ์ที่เขาเจอมาตอนสงครามโลกครั้งที่สองนะสมัยนั้นจะเป็นหนุ่มๆอยู่
ครับผม ไม่ใช่
แก่ไปแ
โอ้โห
นานไป
ก่ไป
แก่ไป
จัดเลยนะ
โอเคอ่ะเริ่มเลย
อ่ะให้เขาเกริ่นมาหน่อยว่าเริ่มตอนไหน
แก่ไป โอเคโอเคครับผม
อันนี้คือเราจะเข้าโหมดจริงจังกันนะ อย่างที่บอก
อ้าวไม่มีขำนะ
พอเข้าเรื่องโหมด เรื่องตอนเล่าเรื่องปุ๊บเราจะไม่มีตลกละนะครับ ไปฮะ
จะตั้งใจฟังละ
ใช่ครับ
ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าส่วนตัวผมเนี่ย ไม่กลัวผี แต่เป็นคนเชื่อนะแบบเวลาแบบ คนกลัวแบบว่าเฮ้ย โรงแรมนี้เวลาไปพักผ่อนที่ไหนแบบโรงแรมนี้อะไรเนี่ยคือแบบเข้าใจถึงความกลัวของแต่ละคนแต่แบบว่าผมว่าเป็นคนไม่กลัวแต่ก็ไม่ได้แบบลบหลู่อะไร เออแต่แบบ ไอเหตุการณ์เนี้ย มันเกิดกับผมตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวพวกนี้ แต่แม่เป็นคนเล่าให้ฟังเรื่องของเราตั้งแต่ตอนเรายังเด็กอ่ะ ต้องย้อนกลับไปตอนแบบสมัยที่แบบ ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังเป็นทารกเหรอที่แบบต้องนอนเปลอะปะใช่ปะ
เบบีเบบี
เบบีเออ
อืม
คือเกิดมาเรา
ตัวอ่อน
อืม
ตั้งแต่จำความได้คือไม่กลัวไม่กลัวเลยจนแม่เราอ่ะมาเล่าให้ฟังว่า เราอ่ะเป็นเด็กที่แบบว่า ตากับยายย่าปู่หรือแบบว่าผู้ใหญ่ในแบบในตระกูลอ่ะ รัก แบบว่าเอ็นดูมากเลยเอ็นดูตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วเราก็แบบเออก็ฟังฟังไปแบบแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่แม่เล่าว่า ตอนนั้นอ่ะ เป็นแบบว่า อยู่สมัยแบบต่างจังหวัด ต่างจังหวัดก็คือแบบว่าสมัยแบบ บ้านยังเป็นแบบว่าบ้านไม้อะทรงไม้สมัยก่อนเลยแม่แบบยังเป็นวัยรุ่นยังมีเราตั้งแต่แบบเด็กๆเลยและแบบว่าเราเป็นคนที่แบบ เป็นเด็กที่แบบว่า ถ้า นอนนอนเปรอะไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไกว
ไม่มีคนไกวเปเออไม่มีคน
อ่าอ่า
ไวไปไวไป
ไกวเปอะ เราจะร้องตลอดร้องแบบร้องร้องร้องยังไงก็นอนไม่ได้แม่ต้องเป็นคนที่แบบว่าอยู่กับเราตลอดเวลา
อืม อืม
อะไรเนี้ยพอ นึกบ้านแบบต่างจังหวัดมันจะเป็นแบบทรงไม้เลยแบบทรงไม้อะเก่าๆทีเนี้ยมันเป็นเปลที่แบบว่าผูกกับเสานึกออกปะเสาบ้าน
อืม
อืม
เสาบ้านเออเสาบ้านเสร็จปุ๊บแม่ก็จะคอยไกวเปลตลอดแม่เล่าให้เราให้ฟังว่า
อืม
เราอะเป็นเด็กที่แบบ คือต้องมีคนอยู่ด้วยตลอด
อืม
ที่บอกว่าต้องมีคนไกวเปลแล้ววันนั้นอะ <coughs> มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าแม่ผมอะเหมือนต้องออกไปดูอะไรสักอย่าง นอกบ้านไปแป๊บเดียวอะ
อืม
ไปแป๊บเดียวประมาณ20 นาที15 นาทีแล้วทีเนี้ย
อืม
มันเขาเรียกว่าอะไรอะแม่แบบว่าเอ้ยถ้าไปอะเราอะร้องแน่นอน
อ่าเพราะว่าจะไม่มีใคร
เราต้องมีเสียงร้องแบบร้องลั่นบ้าน
ไม่มีใครไกวเป
อะคือแบบว่าถ้าใช่ถ้าไปนอกบ้านแป๊บเดียวอะเสียงเราจะร้องเลย
อืม
ถ้าสมมติว่าไกวเสร็จปุ๊บ ไกวเปไป ถ้าเปเริ่มหยุดอะจะรู้เลยว่าเปอะหยุดแล้วแล้วเราอะเริ่มส่งเสียง ร้อง
อืม
แต่วันนั้นอะ เป็นช่วงที่แบบว่า ย่าผม ย่านะย่าคือเพิ่งเสียเพิ่งเสียได้แบบไม่ถึงเดือน
อืม
และแม่เล่าให้ฟังว่าย่าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า รักเราเอ็นดูเราแบบเป็นคนที่แบบเด็กเด็กที่แบบติดย่าติดผู้ใหญ่อะไรเงี้ยติดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บ วันนั้นแม่ออกไปธุระประมาณไม่ถึง20 นาทีแม่เล่าให้ฟังประมาณ20 นาที
อืม
แม่เอาไกวไกวเสร็จปุ๊บไกวพอให้มันได้แบบได้น้ำหนักไปอ่ะ ให้เราไม่ร้องแต่ แม่ออกประมาณ20 นาทีครับวันนั้น เสียงเรานี่เงียบเงียบกริบเลย เสียงจากในบ้านคือเงียบกริบคือแม่แบบ ก็แบบสงสัยแล้วว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่ร้องวะออกมาข้างนอกแป๊บเดียว ทำไมไม่ร้องเสร็จปุ๊บ เวลามันผ่านไป ผ่านไปเกิน20 นาทีเป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงหนึ่งวันนั้นน่ะแม่ผมอะจำไม่ได้ว่าทำอะไรอยู่แต่คือตัวแม่ไม่ได้อยู่ในบ้าน
ก็ อ่า
แต่แม่เริ่มแปลกใจแล้วว่าทำไม
อืม
เราไม่ร้องแล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ทางบ้านอ่ะไม่มีใครอยู่เลยเหมือนอ่ะยุ่งยุ่งเรื่องแบบทำ เกี่ยวกับงานศพย่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแม่ผมกำลังเข้าบ้านไปอ่ะ แม่ก็เริ่มเอะใจว่าเฮ้ย ทำไมทำไมเราไม่ร้องวะวันเนี้ย
อืม
เสร็จ
อืม
จังหวะแม่เดินเข้าบ้านไปแล้วแบบว่าอยู่ตรงประตูและมองไปอ่ะหยุดแม่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูนะแล้วมองไปแบบตรงที่เปเรา
อืม
เปเราอ่ะ คือแม่แกว่งครั้งล่าสุดก็คือก่อนออกไปใช่ปะ
อืม
แต่พอแม่ผมอะกลับมาในบ้านและ
อืม
อืม
ยืนอยู่ตรงประตูอะ
อืม
มองไปที่เป
อืม
เปแม่งสั่นพี่เปแม่งแบบ มันเหมือนมีคนมาไกวไว้อะ แต่ทั้งที่แม่ผมอะไกวไว้ตั้งแต่แบบ
อ่าอ่า
ตั้งแต่ก่อนออกไปอะนึกออกปะ
เออ
คือนานเลย
ยังไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ย
เออแล้วแบบ ใช่ทั้งบ้านไม่มีใครอยู่เลยวันนั้นคือยุ่งยุ่งเรื่องย่าเรื่องแบบเรื่องญาติอะไรเงี้ยเออก็แม่พี่ก็เห็น
แม่เข้ามาเกวก เออเปแกว่งอยู่
เปมันกำลังแบบเหมือนแบบมันกำลังเขาเรียกว่าอะไรกำลังเหมือนโดนคนไกวอ่ะ
ไหวไหวเหรออ่า
เออ ทีนี้เหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่แบบว่าเกิดขึ้นกับเราในวัยเด็กที่แม่มาเล่าให้ฟัง
อ่าอ่า อืม
และทีเนี้ยชีวิตผมอะเหมือนแบบว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตากับยายปู่กับย่ามาตลอด
อ่าฮะ
จนที่แบบเกิดขึ้นกับผมจริงๆที่แบบว่า
อืม
จำความได้แล้วตอนมหาลัยช่วงมหาลัย
อ๋ออันนี้โตแล้วอันนี้โตแล้วอืม
โตแล้วใช่มาช่วงมหาลัยก็คือตากับยาย ตากับยายผมอะอายุแบบอายุเริ่มเยอะแล้วไงทีเนี้ย <coughs> เขาก็
อ้าวแล้วบอกเสียไปแล้ว
เออนันย่า
อ๋อเออโทษที
นั้นย่านั้นย่าเออนั้นย่าเสร็จปุ๊บ
นันย่า โอเค
ช่วงมหาลัยผม ปีนั้นตากับยายเหมือนแบบเหมือนอายุมากแล้วแล้วเขาก็แบบมีโรคประจำตัวอะไรเงี้ย
อือหือ
อืม
เสร็จปุ๊บ ตาก็เริ่มป่วย เริ่มป่วย
อืม
เริ่มป่วยแบบป่วยโรคนู้นโรคนี้เบาหวานอะไรเงี้ยโรคคนแก่อะ
อืม อ่าอายุเยอะ
ประมาณนั้นทีนี้ผมก็เออแบบก็กลับไปเยี่ยมอะไรเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่า แม่ผมอะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ต่างประเทศ
อืมอืม
อยู่ต่างประเทศทีนี้ก็ เวลาตาหรือ ยายผมอะป่วยหรือว่าแบบมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบบินมาเลยเขาก็จะลางานแบบบินบินมาให้ได้
อืมอืม
เขาเป็นคนที่แบบเออรักตากับยายมากปู่กับย่าอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบคนที่แบบดูแล
อืม
แทบจะมากที่สุดในตระกูลเขาอะเออแล้วทีเนี้ยเวลาเขาไปหาตากับยายผมก็จะแบบ ไปกับเขาด้วยตลอดอะไรเงี้ยมันผมก็เลยแบบรู้สึกว่าผมมาผูกพันกับตายายมากตั้งแต่เด็กๆมาถึงแบบจนในเนี้ยจนเขามาป่วย
อืม
พอป่วยปุ๊บในปีนั้นน่ะ ตาผมก็เสีย
อืม
เสียเสร็จปุ๊บแม่ก็บินมา
อืม
ผมก็ แม่ก็แบบถามว่าแบบเออแบบบวชให้ตาหน่อยได้ไหมอะไรบวชส่งเขาแบบขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ยอ่ะตามความเชื่อเขาตามความเชื่อของแบบคนต่างจังหวัด
อ่าอ่าอ่า ชาวพุทธชาวพุทธอืม
อ่าใช่ใช่ชาวพุทธเสร็จปุ๊บผมก็อ่ะบวช บวชก็ไม่มีอะไรก็ผ่านไปผ่านไปเสร็จปุ๊บ เวลาผ่านไปจนแบบบวชจนแบบผมขึ้นจนแบบว่าผมกลับมาแบบ เริ่มเป็นทรงอะไรเงี้ยเวลาผ่านไปไม่ถึงปี
อืมอืม
ผ่านไปไม่ถึงปี
โอเคไปต่อไปต่อ
ผ่านไปไม่ถึงปียายเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
คนแก่อะเวลาเขาอยู่กันมานานใช่ไหม
อืม
เขาแบบว่าจะแบบว่าพอคนนึงเสียอีกคนนึงจะแบบป่วยตาม
อืม อ๋อเขาเรียกว่าอะไรแบบตอมใจตอมใจอ่า
ตอมใจใช่ใช่ใช่ตอมใจตอมใจพูดแล้วจะร้อง เสร็จปุ๊บตอมใจใช่ไหมทีนี้ก็แบบป่วยตาม ป่วยเสร็จปุ๊บรอบเนี้ยแม่ผมเหมือน ไม่ว่างที่จะบินมาเพราะว่าเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะในปีหนึ่งอะมันไม่สามารถ
ระยะมันต่อเนื่องเกินไป
ฮะใช่ใช่มันกระชั้นชิด
แบบอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเพราะว่าอย่างเออ
ใช่ใช่คือตาเพิ่งเสีย
อืมอืม
ในปีนั้นนะตาเพิ่งเสียมันแบบ ยกตัวอย่างแบบเหมือนเสียแบบต้นปีพอแบบจะเริ่มแบบปลายปีอะไรเงี้ยยายผมก็มาเสียต่อ
อืม
พอเสียได้ปุ๊บอ่ะ แม่ก็ต้องบินมาเลย บินมาให้ได้อ่ะคือบินมาให้ได้แต่คือตอนป่วยอ่ะแม่ทำได้แค่เพียงแบบว่า วิดีโอคอลกับยายที่จะแบบ
อืมอืมเข้าใจ
ตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วสภาพตอนอยู่โรงพยาบาลแล้วอะ
อืม
เสร็จปุ๊บ แม่ก็บินมางานศพผมก็ไปต่อ ไปงานศพยายแล้วไปบวชให้อีก
อืม
บวชให้เสร็จปุ๊บ เออก่อนช่วงวันบวชอ่ะ
อืม
มัน คนต่างจังหวัดเขาจะวางศพไว้ในบ้าน
อ่าอ่าอ่า
นึกออกปะ
บางพื้นที่บางพื้นที่อ่า
เป็นโลงศพ ใช่ใช่ใช่การวางศพไว้ในบ้านใช่ไหมทีเนี้ย
อืม
วันนั้นนะผมไปวันแรกไปถึงวันแรกเว้ย บ้านต่างจังหวัดจะเป็นแบบใหญ่ๆมันจะเป็นบ้านใหญ่แล้วแบบมีพื้นที่กว้างๆอ่ะนึกออกป่ะบ้านต่างจังหวัดมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันบ้านมันจะใหญ่เออ
อ่า
อืม
สองชั้นทีเนี้ยแม่ผมก็สร้างบ้านไว้ให้
อืม
เสร็จปุ๊บเป็นการวางศพไว้ในบ้านเว้ยแล้วทีเนี้ยห้องที่ เหมือนเป็น ตากับยายอ่ะผมชอบนอนก็คือเป็นชั้นล่างมันจะเป็นห้องแยกๆแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอะโลงศพที่วางอ่ะ
อืมอืม
มันวางไว้ตรงประตูเว้ย มันเป็นห้องใช่ไหม
อ่า
ห้องเสร็จปุ๊บคิดสภาพมันแบบเดินเดินเข้าไปในบ้านเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยแล้วทีเนี้ย
อืม
ด้านซ้ายมันจะเป็นประตู
อ่า
อืม
ประตูห้องเสร็จปุ๊บโลงศพอาจจะวางไว้กลางบ้านเลย
อ่า
และตรงข้ามประตูจะเป็นโลงศพของยายผม ทีนี้ไปถึงก็แบบไปไหว้ศพไหว้อะไรเคารพศพปกติทีนี้ผมว่าเอ้ยวันนั้นเพลียๆเว้ย เพลียๆก็เลยเข้าไปนอน ผมว่าเป็นคนไม่แบบไม่กลัวไงตอนนั้นคือแบบจำความได้แล้วว่าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยผมไม่กลัวแต่แบบว่าก็ไม่ได้ลบหลู่ทีนี้เข้าไปนอนเว้ย
อืม
นอนได้แบบ แป๊บเดียวอะรู้สึก หลับ หลับไป เหมือนคนนอนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนคนเดินทางมาแล้วแบบพักผ่อนอะ
เหนื่อย
อ่าเพลียเพลีย
มันเพลีย เสร็จปุ๊บใช่แป๊บเดียวหัวถึงหมอนแป๊บเดียวอะนอนในห้องที่ตากับยายผมชอบนอนใช่ไหม
อืม
อืม
เสร็จปุ๊บ ฝันเว้ยฝัน แป๊บเดียวเท่านั้นอะฝั
อืม
นว่า เราอะเดินอยู่ในบ้าน คือเหมือน เขาเรียกว่าฝันเหมือนจริงอะฝันแบบเป็นฉากที่แบบมันเหมือนจริงอะคือ
อ่า
อ่าอ่า
เราลุกขึ้นมาจากห้องนั้น
อืม
ใช่ไหมแล้วก็เปิดประตู เปิดประตูห้องนั้นออกมาแล้วแบบเห็นเป็นโลงศพเว้ยโลงศพ โลงศพเหมือนแบบตอนที่เราเดินเดินเข้ามาใช่เป็นบ้านตากับยายผมเลย
ที่ตั้งอยู่ในบ้าน อ่าอ่า
เสร็จแล้วผมไปยืนตรงโลงศพใช่ไหม รูปก็เป็นรูปยายผม แล้วผมมองไปที่ประตูบ้านที่ผมเดินเข้ามาตอนแรกอะ เป็น ในฝันอะเห็นเป็นยายผมอะ แบบว่าแต่งตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเสื้อ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคอกระเช้าเหรอ
อ่าคอกระเช้า
ที่แบบ เสื้อคนแก่แล้วก็
อ่า
กางเกง
ยายผมไม่ชอบใส่ผ้าถุง
อืม
กางเกงขอผ้าถุง
อืม
อ่าคอกระเช้าผ้าถุงปกติของ
เป็นผ้าถุง แล้วก็นั่งแบบนั่งพับเพียบเหมือนแบบ นั่งเอียงตัว
อืมอืม
แบบนั่งเนี่ย
อ่า
เอียงตัวอยู่ตรงประตูเหมือนอยู่ตรงประตูอะตรงประตูที่แบบ
อ่านั่งพับเพียบ
ใช่
ว่ายังไม่เข้ามาในตัวบ้าน
อืม
อืม
แล้วเขาพูดแล้วเขาก็มองหน้าผมเว้ยตอนนั้นเขามองหน้าผมอยู่ๆก็มองหน้าผมผมก็มองหน้าเขาเขา
อ่า
อืม
ก็เหมือนบอกว่าเขาพูดออกมาว่า อยู่นี่ อยู่นี่เป็นภาษาอีสานนะอยู่นี่มาเอาไป
อ่า อืม
พูดอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเหมือนพูดแบบเขาเรียกว่าอะไรพูดใน
คืออะไรอ่ะ
เออ
สำเนียงอีสานแต่แบบว่าเหมือนพูดกับหลานกับลูกอะอยู่นี่มาเอาไปอะไรเงี้ยเหมือนพูดปกติอะ
ไม่แต่ว่า
พูดกับพี่อย่างนี้เหรอ
ความหมายคือคำว่ามาเอาไปเนี่ยคือมาเอาอะไรอ่ะ
อันนั้นผมไม่รู้
อ๋อ
อันนั้นผมยังไม่รู้ผมสะดุ้งตื่นเว้ย เพราะว่ามันเหมือนจริงมากแบบมันนึกว่าเป็นจริงอะแต่คือ
อ่า คือตกใจ
อืม
ในฝันอะมันไม่มีใครเลยทั้งบ้านไม่มีใครสักคนแล้วก็มีแค่โลงศพที่วางตรงกลางบ้าน
อืม
แล้วก็มียายที่นั่งอยู่ตรงประตูมองหน้าผม
อืม
แล้วก็พูดพอพูดเสร็จปุ๊บผมสะดุ้งเลย ปุ๊บตื่นขึ้นมา ในห้องนั้น แม่ผมเดินเข้ามาพอดีช่วงนั้นตอนประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้ว6 โมงทุ่มหนึ่งอะช่วงโพเพอะทีนี้
อืม อืม
อืม
เดินเข้ามาผมบอกว่าแม่ ฝัน
อืม
แม่ผมก็ถามเออฝันอะไร
อืม
ผมก็บอกว่าประมาณว่าแบบฝันเห็นยายแบบ
อืม
มาที่บ้านมาที่บ้านหลังเนี้ยมาที่บ้านยายเนี่ย มาอยู่ตรงประตูแล้วแบบว่าเหมือนแบบ มานั่งอยู่ตรงประตูแต่แบบเหมือนเข้ามาไม่ได้เหมือนนั่งอยู่ตรงแบบนั่งพับเพียบอยู่ข้างหน้าบ้าน แล้วแบบเหมือนบอกว่าพูดว่าแบบเออมานี่ อยู่นี่มาเอาไป ทีเนี้ยแม่ผมก็
อืม
อืม ทีเนี้ย ก็ผ่านไปก็ไม่ได้อะไรใช่ปะ เสร็จปุ๊บ
อืม
เหมือนแม่ไปเล่าต่อให้คนในงานคนในงานก็คือพวกญาติพวกป้าพวกอะไรผม
อืม
ป้าผมบอกว่า เชื่อปะตั้งแต่ยายเสีย ตั้งแต่ยายเสียคืนก่อนหรือคืนสองคืนที่ผ่านมาไม่มีใครฝันถึงยายสักคนเลย
นึกออกมีเบียร์
อ่า
ทีเนี้ย
คนเดียวมีเบียร์คนเดียว
ใช่มีผมคนเดียว
อ่า
เสร็จปุ๊บผมว่า เฮียขนลุกตอนนั้นคือแบบมันขนลุกที่หนึ่งอ่ะมันรู้สึกแบบ เออแปลกๆเสร็จปุ๊บ
อืม
ไอ ไอคำว่ามาเอาไปเนี่ยผมว่า อะไรวะมาเอาไปมาเอาไปแต่ทีเนี้ยเหมือนแม่ รู้
อืมอืม
อืม
แม่รู้อะแต่คือไม่ได้บอกผมว่าเกี่ยวกับอะไรทีนี้พอวัน
อ๋อ
อ่า ทีนี้พอวันเผาผมก็ต้องบวช ต้องโกนผมโกนอะไรก็คือเดินไปส่ง เขาจะเป็นแบบขบวน แบบจูงสายสิญจน์
อ่าอ่า อ่าอ่า
เราเอาศพไว้บน ลงศพไว้บน
เมน
รถกระบะ
อืม
ไว้บนกระบะทีนี้ก็เข็นก็คือลากไป ลากไปลากไปส่งเป็นสายสิญจน์ยาวๆเลยต่างจังหวัดเขาก็คือแบบพอมีใครเสีย
อืม
มันเหมือนจะเป็นงานใหญ่ของหมู่บ้านเลยแบบว่าจะมาทั้งหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นเสร็จปุ๊บ พอไปถึงเมน
อืม
ถึงเมนจนถึงเวลาเผาอ่ะก่อนจะเผา คือผมเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน เวลาอยู่กับตากับยายจะไม่ได้แบบว่าแสดงออกถึงความรักอะไรขนาดนั้นแต่พอแบบพอเขาเสียจริงคือเรารู้สึกว่า
คิดถึงนะ
ใจใจหาย
เออรู้สึกว่ามันแบบ เออมันใจหายมันอิมแพกมากในขณะที่เรายังบวชอยู่ตอนนั้นอ่ะ
อืม อืม
เขากำลังจะแบบเอาศพเข้าไปในเมรุ
อืม
เราแบบเราไม่ไหวไปลุก ไปตอนที่แบบยังใส่ยังหุ้มยังห่มจีวรอยู่อะ
อืม
เออ ลุกไปแบบไม่ไหวอ่ะต้องไปยืนดูตรงที่เขาจะเอายายเข้าไปเผาทีเนี้ย
อ่า
แม่ผม
อืม
อยู่ๆก็แบบ แม่ผมเอามือเว้ย แม่ผมนะเอามืออะหยิบเงินหยิบเหรียญอะ
อืม
เหรียญในปากยายอะ
อืม
เป็นคนหยิบเหรียญในปากยาย
อืม
ขึ้นมาผมก็เห็นตอนนั้นคือแบบ มันคืออะไรอะไรเงี้ยผมก็ถามแม่มันคืออะไรเงี้ยแม่ก็ยังไม่เล่าให้ฟัง ทีนี้ หยิบเหรียญมาเสร็จปุ๊บแม่ก็เก็บไว้ในกระเป๋า พอจังหวะที่แบบส่งยายเข้าไป ในเตาเผาอะ ทีนี้ร้องเลยครับ ทุกคนร้องแบบร้องไห้เลยผมแบบตอนนั้นคือแบบก็เก็บไม่อยู่อะตอนนั้นที่บวชอยู่เนี่ยว่ามันต้องจริงๆมันต้องสำรวมอะไรเงี้ยแต่มันเก็บไม่อยู่ร้องไห้อะไรเงี้ย
อืม เออ
จนเวลาผ่านไป
อืม
แม่ก็มาบอกว่าเออที่ยายบอกว่า มาเอาไปอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าให้เบย์เป็นคนหยิบเหรียญนั้นอะเหรียญเขาเรียกว่าอะไรเงินปากผีปะ
เงินปากผีอืม
อ่าใช่เงินปากผีทีนี้ผมก็เริ่มเข้าใจว่า วันนั้นที่ยายมาเข้าฝันอะเหมือนแบบว่าให้เบย์เป็นคนหยิบ เงินออกมาจากปากของยาย
อืม
แต่แม่ผมบอกว่า เบย์อะบวชอยู่เขาไม่ให้เป็นคนหยิบ
อ๋ออ่า
ทีนี้แม่ก็เลยต้องหยิบแทน
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ทีนี้ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมต้องแบบเอาเงินเข้าไปใน ปากอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจนะวัฒนธรรมนี้แต่คือก็ได้ยินมาว่า
อ่า
มันเป็นเหรียญที่อยู่ในปากของ ศพ หลังจากนั้นอ่ะที่ตากับยายผมเสีย
อืม
ผมฝันเห็น คนตายมาตลอดเลยเว้ย
จนถึงทุกวันเนี้ยนะ
ใช่ ฝันเห็นคนตายคือ ตอนแรกก็ฝันเห็นตากับยายใช่ป่ะมาเรื่อยๆเลย
อ่า
ว่าแบบ บางทีก็ฝันเห็นแบบ ผมก็ยังอยู่ที่บ้านตากับยายในฝันก็เป็นตากับยาย
ถี่ไหม แบบ
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งอะไรประมาณนี้
อาทิตย์หนึ่งเท่าหนักๆอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 4-5 วันอะ
เฮ้ย
เจ็ดลูกเยอะนะ
สี่ห้าวัน
ตายแบบไหน
ฮะ
ตายแบบน่ากลัวไหมหรือว่าแบบเหมือนแบบเรา
ไม่คือเออเห็นเป็นวิญญาณเหรอหรือว่าไง
เออเห็นยังไง
ในฝันอะมันแบบมันสลับกันไปเว้ยบางที อ่ะก็เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่หอใช่ป่ะอยู่ที่หอพักอ่ะ
อืม
ก็ฝันเห็นที่หอเลย คือเหมื
อืม
อ๋อ
อนครั้งแรกเลยที่ฝันก็คือที่ฝันถึงยายที่บอกว่าฝันแม่งเหมือนจริงอ่ะ
อืม
อืม
อาๆ
คือเราอยู่ที่ไหนเราจะฝัน เราจะตื่นมาที่นั่น
คือ
แล้วเราจะเห็นที่นั่น
อ่ะตอนนี้ก็คือเรื่องเล่าอ่ะจบแล้วแต่หมายถึงว่า
นะ
ดาอิมแพคที่มีมาต่ออะ
ใช่
สิ่งที่มันเป็น
ตอนเนี้ยเหมือน
ผลกระทบมาต่อตอนนี้ก็คือฝันเห็นอะไรพวกเนี้ยบ่อย
ครับ ใช่
ๆใช่ไหม
ใช่ทีเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังฝันอยู่เหรอ
อืมที่ช่วงเนี้ยไม่ค่อย ฝันล่าสุดก็คืออาทิตย์ที่แล้ว
อ๋ออย่างวันเนี้ย
อืม
ยังฝัน
ที่หลับที่ออฟฟิศเนี่ยก็คือไม่ได้ฝันละ
ไม่ได้หลับไม่หลับ
งีบงีบ
อันนั้นพักสายตา
เอา
พักสายตาครับผม
อ๋อ
โอเค
ถึงว่าหลับบ่อย
เออ
เออทีเนี้ยผมจะฝันเห็นคนตายมาตลอดเว้ยแล้วแบบ
อืม
เหมือนเป็น passive ผมอะตอนเนี้ย skill passive อะนึกออกปะ
อ่าอ่านึกออก
เออแล้ว
ติดตัวแล้วเหรอ
เออแล้วเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนแรกอะมันมีช่วงที่แบบฝันที่ถี่ใช่ไหมตอนนั้นก็
อืม
เข้าใจแหละว่าเพิ่งเสียก็แบบว่าเออมันเขาเรียกว่าอะไร
อาจจะแบบเป็นเป็นผลกระทบของ
จิตใต้สำนึก
พัน
จิตใจอะไรอย่างงี้อืม
จิตใต้สำนึกมันยังแบบนึกถึงอยู่อะไรเงี้ยอาจจะฝันแต่คือ
อืม
ไม่ใช่เวลาแม่งผ่านมาแบบมานานแล้วอะ
อืม
แล้วผมเวลาผมเล่าให้ฟังผมเล่าให้แม่ฟังไว้ผมว่า เขาเรียกว่าอะไรเออตากับยายยังไม่ไปไหนนะอะไรเงี้ยแบบว่าแต่พอผมบอกว่าแม่ช่วงนี้ไม่ฝันเลย
อืมอืม อืม
แม่ผมก็จะบอกว่าตากับยายไปเกิดแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่คือล่าสุดคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยายฝันถึงยายอยู่
ก็คือยังยูเทิร์นกลับมาเจอกันอีก
ฝัน ในบ้านเนี้ย อยู่ในบ้านเนี้ยผมฝันแบบอยู่ในบ้านเนี้ยแล้วแบบ เหมือนอยู่ข้างล่างบ้านอะนอนอยู่ข้างล่างบ้านอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเขาเคยเจอเอ้ยเขาเคยอยู่บ้านนี้เหรอ
เคยมาแต่ไม่เคยอยู่ใช่
อ๋อเคยมา อืมอืม
ไม่แล้วไม่ถึงเห็นคนตายนี่คือเห็นคนตายไปแล้วหรือว่าแบบเห็นเป็นศพอะไรอย่างเงี้ยความหมาย
เห็นคนตายไปแล้วมาเข้าฝัน
มาดีหรือมา
อ๋อคนตายไปแล้วเขายังชั่ว
อ่ะแล้วอันนี้นี่เป็นคำถามเลยสมมุติว่า
ใช่
สิ่งที่เราเห็นในฝันเงี้ยเรารู้ได้ไงว่าคนเนี้ยคือคนที่ตายไปแล้วหรือว่า หรือคิดว่าเอ้ยเป็นคือวิญญาณแน่ๆอะไรเงี้ย
คนในหมู่บ้านผมอะ หลังจากที่ผม กลับมาอยู่บ้านใช่ป่ะช่วงมหาลัยเสร็จปุ๊บผมก็กลับมาอยู่บ้าน
อืม
ก่อนมาทำงานอะก่อนมาทำงานที่เนี่ย มี คนในหมู่บ้านผมอะเสียสองคนเว้ย คนแรกเป็นคนที่แบบผมเจอมาตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เออแล้วแบบ ผมฝันแม่งมันเขาเรียกว่าอะไรมันฝันเหมือนจริงอะคือมัน เหมือนผมอะ
เหมือนใช้ชีวิตประจำวัน
เออ คือแบบเขาเป็นคนที่แบบว่าคนแรกนะเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
ชอบรดน้ำต้นไม้อยู่ในบ้านเว้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยใคร ใครก็ตามมาจอดรถหน้าบ้านเขาว่าเขาจะไม่ชอบ
อืม
เออแล้วทีเนี้ยผมฝันว่าผมไปจอดรถเออผมไปจอดรถหน้าบ้านเขา
ห่วงที่ อืม
แล้วทีเนี้ยผมอยู่ฝั่งตรงข้ามไม่ฝั่งตรงข้ามผมว่าเป็นบ้านหลังเก่าของผมใช่ปะผมก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามในฝันนะ
อืม
ฝั่งตรงข้ามเสร็จปุ๊บ แล้วภาพที่เห็นคือเลยว่าผมยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม และในฝันน่ะเขายืนรดน้ำต้นไม้อยู่ในบ้านเว้ยแต่เขาอะมองมาที่ผม
อืม
แล้วผมก็มองแบบมองมองมองหันหลังแบบเหลียวหลังกลับไปอะเหลียวหลังกลับไปที่รถผมอะ
อืม อืม
ว่าเพราะว่าจิตใต้สำนึกผมอะผมคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอะมันนึกว่า เวลาเราจอดรถไว้อะคือเรารู้เลยว่าเขาอะต้องไม่ชอบ
อืม
แล้วผมอะจังหวะที่ผมหันกลับไปในฝันอะหันกลับไปที่รถอะ
อืม
เขากำลังมองผมอยู่ยืนตรงข้ามฝั่งตรงข้ามอะ
กับจ้องตาเขม็งเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่นี่ผมก็สะดุ้งตื่น
อ๋อ โอเค
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแบบโต้ตอบอะไรกันนะ
อ้าว แต่ปกติ
ใช่ใช่ไม่มีโต้ตอบที่แบบอะไรเงี้ย
ไม่มีเลขไม่มีอะไรพวกนี้
อ่า
ไม่มี
อ่ะกลับไปที่เรื่องเงินปากผีก่อนก็คือถ้าแบบเอาแบบ
อ่า
ตามที่พี่รู้มาอาจจะผิดนะก็คือมันจริงๆมันคือค่าผ่านทาง เข้าสู่ อีกโลกหนึ่ง
สวรรค์
ไม่เราไม่รู้ว่าไปไหนแต่อันนี้นี่เป็นความเชื่อนะของหลายๆหลายๆที่หลายๆศาสนาเงินเนี้ยเงินเนี้ย เออมันเป็นแบบค่าข้ามแม่น้ำ อืม ประมาณนั้น
อืม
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 นั่นแหละเรื่องก็ ประมาณนี้แต่คือผมมาไม่เคยเจอแบบตัวเป็นๆแบบไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้แต่คือ
อืม
เป็นคนชอบฝัน
อืม
แต่นี่ก็ใกล้เคียงนะฝัน
ฝันอะไรประมาณเนี้ย
ก็ถือว่า เอาจริงๆ
แต่
ว่า
จากที่พี่ฟังพี่ถือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวแต่ว่าเป็นเรื่องที่
อยาก
ใช่
แบบเรื่องของสาย
อืม
เออมันรู้สึกอะ
สัมพันธ์อะไรอย่างงี้เออเออ
อืม
Sense นะ Sixth Sense นะ
กับดวงวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยพูดง่าย
เออ
ฮะ
อืมกับญาติเราอ่ะ
ๆฮะอะไรอะ
เออมันผูกพันมากกว่าผูกพัน
อืมผูกพันผูกพัน
ใช่ แต่เรื่องแบบนี้
แต่เรื่องพวกนี้เชื่อนะเว้ยเชื่อ
มันชินแล้วไงถูกเปล่าล่ะมันชินแล้วมันเลยก็เลยแบบพี่ก็ปรับสภาพได้อยู่แล้ว
จิน คือเอาง่ายๆในคือในฝันนะไม่ได้รู้สึกกลัวเลยเว้ย
อืม
คือเรายังคิดถึงเขาอยู่
ในฝันบางทีเรา
เออ
เห็นเขาอะเราเห็นคุณตากับยายอะเราร้องไห้ในฝันอะเรายังร้องไห้กับเขาอยู่อะเข้าใจปะ
อยากเจอ อืม
คิดถึงใช่ไหม
อืม
ใช่ มันยัง
อืม
อืมใช่
ร้องไห้แบบว่าตื่นมาก็แบบว่า ใต้ตาก็แบบชุ่มๆอะไรเงี้ย
อ่าโอ้ของพี่นี่ถ้าเกิดว่าฝันเห็น
เพราะร้องไห้เหรอ
แดดร้อน
นี่คือ อ้าวเก็บ
แดดส่องเข้ามาในห้องอะดิร้อนตอนนั้น
ไปเวนั้นเลย เออมีเหมือนกันมีเหมือนกันแบบที่แบบฝันเห็น
อ๋อ
ยายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นมาก็ ซึมเศร้ากันไป
อ่า
เอออ่ะมาอันนี้จบแล้วใช่ไหมเรื่องแรก
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่
โอเคนะก็
บอกแล้วซอฟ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 
ซอฟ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 แต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ อบอุ่นมากกว่า อบอุ่นมากกว่าเออ
ใช่ใช่
แต่ก็มีขนลุกบางจังหวะนะ
อ่าใช่ใช่นะอ่ะ